ค่ะ คุณคมสันบอกว่าลองฝึกตามพี่ตุลย์สอนสัปดาห์ก่อน ทำไปสักพักประมาณ 20 นาที จิตเริ่มรู้สึกว่าการขยับมือเป็นภาระครับ พอหยุดขยับมือแล้วจิตแนบกับลมหายใจมากกว่าเดิม
นั่นแหละก็ตรงนั้นแหละคือไม่ใช่ว่าจะต้องขยับมือตลอดเวลาถ้าหากว่าจิตมันลงเป็นสมาธิแล้วเนี่ยมือเป็นเหมือนไกด์เฉยๆนะ มันเป็นแค่ตัวที่ เนี่ยคล้ายๆกับ ไอ้ ตอนที่ เรา ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยนะเราเคยใช่ไหมว่า มีครูสอนให้ใช้นิ้วนะ ในการอ่านหนังสือเพื่อที่จะให้มันง่ายขึ้นเนี่ยหลักการใช้มือไม่ต่างกันตอนนี้พอเราคุ้นแล้วกับการอ่านหนังสือเนี่ยเราก็ไม่ใช้นิ้วแล้วใช่ไหมไม่ใช้นิ้วไกด์แล้ว พอเรามีจิตรวมแล้วหรือว่าหายใจได้แจ่มชัดแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องใช้มือนี่บางคนก็มีข้อสังเกตนะบอกว่าพอทำไปเนี่ยอย่างคุณคมสันเนี่ยบอกว่า10นาที20นาทีแล้วจิตรวมแล้วไม่ต้องใช้มือนะแล้วเสร็จแล้วถ้านาทีที่40อาจจะเริ่มเมอหรือว่ามีอาการเสื่องซึมใหม่ก็อาจจะกลับมาใช้มือใหม่เพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดการรับรู้ได้ต่อเนื่องเหมือนเดิมเหมือนช่วงแรกนี่อะไรแบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ เอาไป apply ได้ในแต่ละเคสของแต่ละคนนะครับไอจุดเนี้ย ผมอาจจะ ต้อง เน้นไว้ในคลิปด้วยเดี๋ยวเอาไปเติมนะว่ามือเนี่ยเป็นแค่ไกด์นะไม่ใช่ว่าจะให้ทำอย่างนี้ตลอดไปนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะไหนที่เราควรใช้มือเนี่ยมาช่วยจังหวะไหนที่เรารู้สึกว่าจิตเนี่ยมันมีความอิ่มตัวแล้วมันมีความนิ่งมันมีสติดีแล้วนะก็ไม่จำเป็นนะครับ